บทบาทนางนพมาศครั้งแรกในชีวิตครับพร้อมสวมชุดไทยประยุกต์ที่สร้างสรรค์ขึ้นจากวัสดุรีไซเคิลเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในชุดจันทรมณฑลยุบลรัตนมณีศรีเฉลียงนะครับผมและตอนนี้พร้อมแล้วนะครับทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับการแสดงสุดพิเศษสายทานมรดกไทยสารหัวใจไทยทุกเจนครับ และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงสุดตระการตานะครับกับการแสดงวัฒนธรรมไทย ในชุดสายธารมรดกไทย สายหัวใจไทยทุก gen ครับ The Flowing Legacy of Thai Spirit ในมหาปรากฏการณ์นะครับไอคอนสยาม THAICONIC ลอยกระทงนะครับทุกท่านครับ สวยงามมากๆ ขอเสียงปรบมือจากทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ
ว้าว เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตนักแสดงทุกท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนได้ไหมฮะเพราะว่าเรามีอีกหนึ่งความพิเศษนะครับ ถ้าใครที่ได้รับชมการแสดงชุดนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักแสดงทุกๆท่านนะครับ ได้มีการสวมชุดที่มีการเรียกว่านำวัสดุเหลือใช้นะครับกับแก้วแล้วก็พลาสติกรีไซเคิลนะครับ แล้วก็ยังมีลวดนะครับที่เหลือใช้เนี่ยนำมาออกแบบเป็นชุดของนักแสดงทั้งหมดเลยนะครับ โดยทีมคิดบวก 10 นั่นเองครับ ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับ สวยงามมาก คือหลายท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นชุดทั่วไปสำหรับการแสดงการโชว์หรือเปล่า
นึกว่าไปแบบช้อปปิ้งมาในไอคอนสยามปรากฏไม่ใช่นะ
อ๋อ นี่คือจากวัสดุเหลือใช้ทั้งหมดเลยนะครับ
โอ้โหน่าภูมิใจมากๆนะคะนี่คือสัญลักษณ์แล้วก็การเริ่มต้นที่ดีมากๆนะคะ所以您所看到现在的所有的服装呢，是由คิดบวก10团队设计的，然后服装的材料呢是都来自回收的，例如玻璃和塑胶袋。So
ถูกต้อง
what you are seeing right now, ladies and gentlemen, we would like to present to you the costume that they are wearing right here. Let's start from all the performers at the back. Actually, they are really important parts so that we specifically
อืม
design that costume and use all the natural or recycled materials. So I would like to tell you that these are like some of the recycled glass and then recycled plastic or some of the leftover wire, ladies and gentlemen.
ว้าว
Isn't that amazing? Thank you.
ขอบคุณด้วยนะครับผมนักแสดงทุกท่านนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณนักแสดงทุกท่านมาก ๆค่ะ
งดงามมากๆ แล้วก็มีคุณค่าด้วยนะครับ ได้เห็นว่าการ upcycle นะครับการนำวัสดุเหลือใช้ มาสร้างสรรค์เป็นชุดมีความสวยงามมากแต่ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ
โอ้โห
นางนพมาศ 2567 ครับ น้องเบก้านะเบคกี้รีเบคก้าเราสวยไหมครับทุกท่านครับ
สวย
สวยมาก สวยมากเลยนะฮะโอ้โหวันนี้สวยมากจริงๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษครับ ชุดที่น้องสวมใส่อยู่ตอนนี้
อืม
ก็เป็นชุดที่มีความสวยงามตามแบบโบราณ ในรูปแบบร่วมสมัยนะครับ ซึ่งมีการนำกลับมาใช้ใหม่ของวัสดุ โดยใช้ไบโอพลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเข้าไปชมใกล้ๆแล้วก็พูดคุยความรู้สึกกันนิดนึง
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีครับน้องเบกกี้ครับโอ้โห
สวัสดีค่ะ โอ้โห
งดงามมากงดงามมากนะครับ
ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งรู้สึกว่าสวยสง่ามาก
จริง เห็นด้วยทั้งหมดเลยเห็นด้วยทั้งหมดเลยนะฮะเขาบอกว่ามีการนำแก้วเจียระไนจากกระจกไฟรถยนต์ครับทุกท่านครับ
โนขอบคุณมากๆนะ เดี๋ยวคุณรถยนต์ที่เราขับกันน่ะเหรอ
ถูกต้องเลยนะครับ แล้วก็รถบรรทุกด้วยนะ
โอ้จริงเหรอคะ
โอ้โห
โอ้โห ทุกส่วนประกอบคือค่อยๆหยิบมา So we have like the glass from
ใช่ แล้ว ครับ
the car that like the typical car that we drive.
ถูกต้อง
So the recycled glass, we use it to create this wonderful design. Wow.
หรือว่าจะเป็นขวดแก้วนะครับ
สวยมาก
แล้วก็วัสดุสะท้อนแสงจากปักเลื่อมโลหะเครื่องประดับศีรษะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับน้องเบกกี้ขยับด้านหน้านิดหนึ่งครับ
สวยมาก
เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนน่าจะเก็บภาพกันอยู่แน่นอน
เดี๋ยวดิฉันใช้คำว่าสวยเปลืองมากเลยอะคุณ
จริงนะครับ
เห็นด้วยไหมคะทุกท่านคะ
โอ้โห ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริง
ใช่ใช่คุณ
ๆ เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับและ
So actually, all the recycled materials as well that you are seeing right now, we have bioplastic, we have ground glass, we have truck mirrors, we have all the glass bottles as well to create this wonderful attire, ladies and gentlemen. And the headpiece, though, is something that really special. It's lightweight as well, right?
ใช่แล้วครับ อีกหนึ่งความพิเศษนะครับก็คือเครื่องประดับศีรษะครับ
Nah.
สร้างด้วยเทคนิคหลอมขึ้นรูปนะครับ เชื่อมสลัก แล้วก็ฝังหนามเตยแบบตะวันตก อัญมณีครับ แล้วก็ส่วนกระทบแสงจากพลอยแก้ว
โอ้สวยงามมาก
โครงสร้างของตัวชุดออกแบบให้มีความเบานะครับทั้งหมดนี้คือมีการนำเทคนิคแล้วก็ผ่านขั้นตอนที่มีความละเอียดพิถีพิถันในทุกๆขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลาด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความงดงาม แล้วก็ยังมีความล้ำสมัยและที่สำคัญคืออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
So the headpiece that you're seeing right now, using like Western technique, incorporated it with Thai pattern designs, knowledge or wisdom, and at the same time, the light reflecting material that you are seeing right now is actually from recycled glass gems. So they are lightweight, and then the design just combine help to promote environmental sustainability while we maintaining and incorporating and supporting the beautiful tradition, right?
ครับผมเอาละครับคุณฝ้ายครับเดี๋ยวขออนุญาตเชิญด้านนี้นะครับเราอีกสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่ช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ
เอาคุณ ขออนุญาตนะคะ ถ่ายแล้วดิฉันไม่อยากออกจากเขาเลย
นะครับซึ่ง คุณอยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยรายละเอียดต่างๆนี้ยังไม่ครบนะฮะ
เดี๋ยวเราใช้เวลาเล่ากันนะ
ยังมีอีกมากมายเลยนะครับแล้วก็ชุดนี้นะครับรังสรรค์โดยคุณบุตรหลันปั้นบรรจงนะครับผู้ได้รับคัดเลือกรางวัลเพชรศิลปกรรมแห่งชาติ
สวยงามมาก
ปี 2566 สาขาเครื่องแต่งกายและศิลปะการออกแบบ ศิลปะร่วมสมัยนะครับและไทยประเพณี ผู้ชนะเลิศการออกแบบชุดประจำชาติ Miss Universe Thailand ปี 2567 ในชุดสยามานุสตรีด้วยนะครับ ก็ขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งครับให้กับคุณบุหลันปั้นบรรจงนะครับ
อืม ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ผู้ร่วมรังสรรค์และก็ออกแบบชุดในครั้งนี้ขึ้นมาครับ
现在呢， Becky 女士穿着由คุณบุหลันปั้นบรรจง女士精心设计的环保泰服，就是服装的材料都是回收的。พิเศษมาก ๆ แล้วก็ต้องขอบคุณมาก Thank you very much คุณบุหลันปั้นบรรจง in creating and putting all these wonderful materials together to create these beautiful traditional Thai attire.
เอาละและมาถึงลำดับต่อไปนะครับทุกท่านครับ เราจะขอนำทุกท่านนะครับเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญนะครับที่เราจะร่วมกับพิธีเปิดงานมหาปรากฏการณ์นะครับไอคอนสยามไทคอนิกลอยกระทงในครั้งนี้เพื่อที่จะร่วมกันเฉลิมฉลองเทศกาลสายน้ำสุดยิ่งใหญ่ สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืนอย่างเป็นทางการนะครับ
So, ladies and gentlemen, it's time that all of us have been waiting for. It's the official opening ceremony of this beautiful THAICONIC Loy Krathong Festival. Let's kick off together, ladies and gentlemen.
ลำดับนี้นะครับผมขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะครับท่านแรกครับขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการด้านนโยบายและแผนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคุณธีรศิลป์เทเพนนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
Ladies and gentlemen, Deputy Governor for Policy and Planning, Tourism Authority of Thailand.
ลำดับต่อมานะครับขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการบริษัทไอคอนสยามจำกัดคุณสุพจน์ชัยวัฒน์สิริกุลครับ
Managing Director at ICONSIAM, welcome to the stage.
ต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณยาธิภาสิงห์สุวรรณรักษาการผู้อำนวยการส่วนการท่องเที่ยวสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร
Acting Director General at Bangkok Culture, Sports and Tourism Department.
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณธเนศวรสรันรองเลขาธิการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
Deputy Secretary of Commerce, Board of Trade, Thailand.
ลำดับต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณวิศวัตรเฉริยาโชติพันธ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท AEC Innovation Cost จำกัดครับ
Ladies and gentlemen, CEO from AEC Innovation Cost Company Limited.
และท่านต่อมาครับขอเรียนเชิญคุณฐานันดรจิตแจ้งผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทห้าตะขาบซิมเทียนฮอจำกัดครับ
Production Manager from Hatakap Sim Tian Ho Company Limited. And ladies and gentlemen, I'd like to take this opportunity to invite to the stage Your Excellency to join us in launching this beautiful ceremony. Please join me in welcoming the Honorable Ambassador of Chile to the stage. Please welcome
ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยนะครับ
the Ambassador of France. Please kindly join us onto the stage. The Ambassador of Nepal, Ambassador of Portugal, the Ambassador of Vietnam. Please welcome to the stage. ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะ เข้าสู่ด้านบนเวทีค่ะ And all the honorable representatives from the following embassies. Please welcome to the stage the representative of the Embassy of Indonesia. Welcome to the stage. Italy, Japan, South Korea, Mexico, Peru, Switzerland, and United States of America. Welcome to the stage.
ลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไอคอนสยามจำกัดครับคุณสุมาวงศ์พันธ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
เรียนเชิญนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ คุณพร้อมศัพท์ประคองทรัพย์ค่ะ ท่านผู้แทนกรมเจ้าท่าค่ะ
และขอเรียนเชิญครับนาวาโทปริญญารักวาทินนายกสมาคมการค้าธุรกิจในแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
เรียนเชิญคุณอภิชาติพัชรพินโยพงศ์ค่ะ ท่านนายกสมาคมเรือไทยค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณบัญชาฉันทดิลกกรรมการผู้จัดการโครงการสุขสยามครับ
ขออนุญาตกราบเรียนเชิญค่ะ ท่านแพทย์หญิงอัมพรเกียรติปานอภิกุลค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสินค่ะ
ขอเรียนเชิญคุณสรสิทธิ์เหลืองรุ่งเกียรติผู้อำนวยการเขตคลองสานครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณท่านดร.ภานุวัฒน์อ่อนเทศค่ะ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูลสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครค่ะ
และขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับรวมถึงท่านคณะผู้บริหารทุกๆท่านนะครับก็ได้พร้อมกันอยู่ณบริเวณแท่นพิธีเปิดของเราแล้วนะครับซึ่ง พิธีเปิดของเรานะครับเราจะมีกระทงครับซึ่งเป็นกระทงรักโลกครับและเมื่อเราให้สัญญาณด้วยการนับถอยหลังนะครับท่านประธานก็จะมีการนำกระทงรักโลกนี้นำไปวางที่บริเวณกระทงใหญ่นะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการลอยกระทงในแม่น้ำเจ้าพระยาและเป็นพิธีเปิดงานในครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับ
那么现在呢，我们各位领导呢会把水灯，环保的水灯呢放到中间，然后就是表示我们开始本次活动。So ladies and gentlemen, I guess it's time that we'd like to kick off this beautiful celebration together. So what I'd like to ask from you is something easy and simple. We're gonna count together and we're gonna start from 5 to 1. Are you ready?
พร้อมไหมครับทุกท่านครับ
Are you ready?
Yes.
เอาละค่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวค่อยๆนะคะ ขออนุญาตพาทุกท่านนะคะ มาพร้อมๆกับการนับเขาดาวน์ถ้าพร้อมแล้ว let's get together and
Five,
4
four,
3
three, two, one. ขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งนะครับและขณะนี้ครับกับมหาปรากฏการณ์ไอคอนสยามไอคอนิกลอยกระทงเฉลิมฉลองเทศกาลสายน้ำสุดยิ่งใหญ่สืบสานมรดกทางวัฒนธรรมไทยอย่างยั่งยืนได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
那么各位来宾，我们今年2024年水灯狂欢活动正式开始。
มาร่วมสืบสานนะครับประเพณีวัฒนธรรมไทยที่สวยงามนี้ไปด้วยกันนะครับด้วยการลอยกระทงรักโลกนะครับแล้วก็รางลอยกระทงหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่ยาวที่สุดนะฮะ
Exactly, ladies and gentlemen, that the official launch of our ICONSIAM THAICONIC Loy Krathong Festival.
เย้ในช่วงนี้ครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนของเราทำการเก็บภาพท่านผู้บริหารกันก่อนได้เลยนะครับ
So I guess this is the moment that we like to have some rounds of photo opportunities. 我们来请各位领导一张合影留念吧。各位也可以一边看一边拍照哦，非常美。
ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็วันนี้นางนพมาศของเราครับคุณเบคกี้รีเบคก้าของเราสวยมากๆครับผมโอ้โห
ใช่ค่ะ โอ้โห
วันนี้สวยงามมาก
ดิฉันเคยติดตามนะ แต่ในผลงานของเธอวันนี้ได้เห็นตัวจริงก็รู้สึกว่า
ครับ
โอ้โห สวยประทับใจแล้วก็เหมาะสมมากๆกับการเป็นนางนพมาศประจำปีนี้ค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ เรียกว่าสะกดทุกสายตาของทุกท่านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะสวยงามมากนะครับแล้วก็รวมถึงวันนี้เนี่ยความสนุกของเรายังไม่จบนะครับเรายังมีคอนเสิร์ตของคุณนนทนนท์มาด้วยรอเจอกันได้เลยนะครับรับรองสนุกสนานกันแน่นอนนะครับยาวๆจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ การถ่ายภาพของเรานะคะ ก็จะค่อยๆนะคะ ใช้เวลาร่วมกันด้านบนเวทีแห่งนี้ เพราะว่ามีหลายภาคส่วนเลยเนาะก็ดีใจค่ะที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยที่ดีแบบนี้ แล้วก็แน่นอนรักโลกไปพร้อมๆกัน
ครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้งนะครับให้กับท่านผู้บริหารของเราทุกๆท่านนะครับ
Thank you very much. ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ非常感谢各位领导今天来跟我们庆祝，一起分享这一份喜悦。ขอบพระคุณนะคะ Thank you so much for joining us in this celebration.
ขอบคุณมากครับ
Thank you.
Thank you so much ขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณ ค่ะขอบพระคุณค่ะ Thank you. It means a lot to all of us here. ขอบพระคุณนะคะ Thank you. Oh, thank you. Thank you so much. And of course, once again, I'd like to tell everyone, never forget to join us at the exhibition, right?
เอาละครับ
International Krathong exhibition. And also that five provincial exhibition as well. They are really unique and wonderful.
ถูกต้องเลยนะครับสามารถที่จะไปรับชมกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเชิญน้องเบคกี้ยังอยู่กับเราด้านบนเวทีก่อนนะครับโอ้โหวันนี้นางนพมาศของเราสวยงามขนาดนี้ต้องขออนุญาตร่วมพูดคุยกันเล็กน้อย
ใครเห็นด้วยขอเสียงกรี๊ดดังๆได้ไหมคะ
เย้ โอ้โหวันนี้มากันเยอะมากๆเลยนะครับว่าจะเป็นทั้ง
ดิฉันไม่ให้คุณไปไหนง่ายๆค่ะ
แน่นอน
ไม่แน่นอนค่ะ
พันนี้ แฟนจ๋าอยู่ตรงไหนส่งเสียงมาหน่อยได้ไหมครับกำลังใจเยอะมากๆเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
สวัสดีอย่างเป็นทางการค่
โอ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ให้ทักทายทุกๆท่านกันก่อนเลยครับวันนี้กำลังใจเยอะจริงๆครับน้องเบคกี้ครับ
สวัสดีค่ะ BeckyArmstrong นะคะ
ว้าว สวยมาก สวยแบบ คือ
จริง
ไม่สามารถละสายตาจากน้องได้เลย
จริง
จริง
แล้วยิ่งน่าจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
ครั้งแรก
ๆ
ข้อมูลถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
ขอ double check ว่าการได้รับบทเป็นนางนพมาศเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
Yes ครั้งแรกเลยค่ะ
ครับ
ก็พอรู้ว่าตัวเองจะได้เป็นนางนพมาศก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะรู้ว่าเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
อ๋อ
ใช่ก็ จนถึงตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้กลับมาไทยกลับมาใส่ชุดไทยอีกครั้งหนึ่ง
เนาะ
Is it better for you to speak English?
ค่ะ ใช่ I can do both, yeah.
Yeah, I know that.
ว้าว
So a lot of fans has come like from places far, like overseas.
Yeah. Yes, so a little bit of English as well.
So yeah, please.
อือหือ
So it's my first time to be Miss Nang Noppamat,
ใช่แล้วค่ะ
Miss Loy Krathong.
ว้าว
Miss, yeah, Miss Loy Krathong, yeah.
Yes, I'm very excited and I'm so happy to see all of you guys here as well. Thank you so much for coming and supporting.
ว้าว คือเชื่อว่าน้องเบคกี้เนี่ยภูมิใจมากๆเนาะภูมิใจมากๆ
อืม ชื่อใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือชุดเนี่ยเป็นชุดรักโลกด้วย
然后ใช่ ใช่แล้ว因为这是第一次她打扮成
นะครับ อืม
这个水灯节女神，所以就是非常感动，也非常荣幸เนาะดีใจมากๆเลยนะคะ
ครับผม จริงๆจริงๆเครื่องประดับบนศีรษะของน้องเบกกี้เนี่ยไม่แน่ใจทุกท่านจะเห็นหรือเปล่านะฮะเพราะว่าเรามีการนะครับผู้ออกแบบเนี่ยมีการใส่น้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้ headpiece amazing. โอ้โห
ลงไปด้วยนะ ในเครื่องประดับศีรษะของน้องเบกกี้ที่ใส่อยู่ตอนนี้
So what I need to tell you, ladies and gentlemen, this is not just a typical design, right?
อืม
Because they really go for it. They really they put like the sacred drops of water from Chao Phraya River into the headpiece as well.
อือหือ ครับ
So it's something very special. It's rarely find. Yeah. สวยมาก
อ่
ขอบคุณค่ะ
สวยมาก
า
สวย
ต้องถามแบบนี้แล้วน้องเบกกี้ปกติเคยได้ลอยกระทงหรือยังฮะ
เคยค่ะ
อ๋อเคยแล้วเนาะ
ตอนที่ไทยก็จะลอยกระทงค่ะ
อ๋อ
ใช่ แต่ว่า บางทีก็ลอยออนไลน์ <laughs> ออนไลน์ด้วยค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราก็โอเคช่วยรักโลกเหมือนกันใช่
อืม
ดีใจมากๆค่ะที่ได้ใส่ชุดที่แบบทำมาจากรีไซเคิลมันเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเจ๋งมากๆเลยอะ
อ๋อ เนาะ
New technology สุดๆค่ะ
ครับผม
อืมใช่ It's innovative, right? That what you want to say.
อืม
And also, and you mentioned about that. Thank you very much, because our กระทง this year is something special as well.
ใช่ค่ะ
มาทำมาจากวัสดุทำมากระทงเหมือนกันคุณอาร์ต
ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่บนเรือนร่างของนางนพมาศของเรานะคะกระทงที่เธอนำมาแสดงเมื่อสักครู่นี้เนาะก็ทำมานะคะจากตัวผงวุ้น
ใช่แล้ว ครับผม
แล้วก็ตัวผงเต้าหู้ด้วยนะคะโอ้โห
อ่า ถูกต้องเลย นะครับไม่น่าเชื่อจริงๆนะฮะนี่เป็นถือเป็นนวัตกรรมเลย เป็นมิติใหม่ของการลอยกระทง แล้วก็เรียกว่าสอดรับกับทุกๆเทรนด์จริงๆนะครับผมอ่ะดังนั้นเดี๋ยวอยากให้น้องเบกกี้ได้เชิญชวนทุกท่านกันดีกว่าครับ ตลอด 2 วันนี้ครับที่เราจะมีการจัดงานร่วมสืบสานประเพณีไทยที่งดงามในงานลอยกระทงครั้งนี้อยากเชิญชวนอยากให้ทุกเชิญชวนทุกคนมาร่วมลอยกระทงที่ไอคอนสยามครับ
ดิฉันเปิดมุมกล้องให้
ได้เลยครับคุณ
ก็อยากชวนทุกคนมาเลยนะคะที่ไอคอนสยามมาลอยกระทงกันเยอะๆนะคะมีกิจกรรมให้ทำเยอะมากและเดี๋ยววันนี้มีพี่นนทนนท์ด้วยใช่ไหมคะมาร้องเพลงก็รอฟังรอฟังค่ะ
เนาะ
ใช่
ได้เลยครับโหน่ารักจังเลยนะครับเอาล่ะนะครับมาพูดคุยเรื่องผลงานนิดหนึ่ง
ค่ะได้เลยค่ะ
อยากให้ฝากผลงานกันหน่อยนะครับเป็นยังไงบ้างฮะท่านหญิงอนินท์ครับตอนนี้
ได้ค่ะ
โอ้ย ว้ายว้าย
ยังไงซิวันนี้ท่านหญิงอนินท์ของเราจะจบแล้วนะ EP สุดท้ายอาทิตย์นี้แล้วนะ
ว้าวติดตามจริง
ใช่ไหมฮะ EP 16 นะครับ
ใช่ค่ะอีกแค่หนึ่ง
อ๋อ
EP ก็จะจบแล้วค่ะ
ครับผม
ใช่ก็เดี๋ยวจะมีจริงๆดู EP Final Episode ด้วยกันกับแฟนๆทุกคนเลยค่ะวันที่
อ๋อ
17 นี้แล้วค่ะ
ใช่แล้วเนาะวันอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่ ค่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าถอดเครื่องประดับที่ศีรษะออกมานะครับน้องติดปิ่นมานะฮะเป็นปิ่นพัดด้วยนะครับ
โอ้ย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 
<laughs> คนละปิ่นคนละปิ่นกัน
คนละอย่างกันเหรอคุณ
อันนั้นชื่อ Series น้องเขา
อ๋อ อ๋อความจริงคือคนละปิ่น
ใช่
แหมคุณนี่ทำการบ้านมาดีนะ
ครับผม เหมือนกับวันนี้เป็นลอยกระทง queen ไหมเหมือนไหม หรือจะโชว์สเต็ป Dancing Queen นะ
โอ้ยชุดนี้เลยเหรอคุณ
ได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
มันจะไปไงเอ่ย
ได้ไหม เฮ้ยโอ้โห ว้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับสุดยอดมาก น้องไปเล่นมิวสิกวิดีโอ
อ่าใช่ใช่ใช่
นะครับเพลงนี้ Dancing Queen ของน้องแจ็คกี้นะครับแล้วเต้นเก่งมาก
ใช่ค่ะ ใช่ โอ้จริงเหรอคะ
จริงฮะ
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เต้นเก่งไหมเต้นเก่งไหม
ขนาดใส่ชุดไทยนะเนี่ย
นี่ขนาดแล้ววันนี้สวมชุดไทยด้วยสวมชุดนางนพมาศแล้วเต้น Dancing Queen
จริงคุณ ขอโทษนะ รองเท้าเนี่ยโอ้โห สูงมากแล้วการทรงตัวมันไม่ง่ายเลยนะคะ
ครับ
ใช่
นะเพราะฉะนั้นชื่นชมนะคะ
ขอบคุณมากเลย
จริง
สงสัยกำลังใจดีอ่ะจริงหรือเปล่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ใช่ไหมทุกคน
คะ เออ
คือขนาดสวมชุดไทยยัง Dancing Queen ได้เก่งขนาดนี้แสดงว่าพร้อมแล้วนะสำหรับ To be the Queen ของเขานะฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ต้องให้เขาตอบเองแล้วล่ะ
<laughs>
ใช่ก็จะมีโซโล่คอนเสิร์ตของตัวเองนะคะวันที่ 8 ธันวาที่ Idea Live Bravo ค่ะก็ยังซื้อบัตรกันได้นะคะก็เตรียมเพลงมาเยอะมากๆตอนนี้ก็ซ้อมอย่างหนักทุกๆวันเลยค่ะ
ครับผมเนาะก็เป็น่กำลังใจให้น้องด้วยแล้วรอชม
ใช
perform ที่ต้องเชื่อว่าแบบประทับใจแน่นอน
อื
นะครับผมโอ้โหอ่ะแต่อย่างไรก็ตามนะก่อนที่จะไปชมผลงานของน้องเบคกี้เนี่ยอย่าลืมมาลอยกระทง
ม อ่า
ที่ไอคอนสยามของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ
ดังนั้นก็เชิญชวนทุกท่านเนอะให้น้องฝากทิ้งท้ายเอาไว้เนอะเชิญชวนทุกท่านนะคะแล้วก็ แน่นอนเพื่อให้แฟนคลับได้ยินเสียงเยอะๆหน่อยแล้วกันจะแบบทุกคนที่มารอตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
อือหือ อีกสักครั้งหนึ่งอีกสักครั้งหนึ่ง
ทิ้งท้ายไว้เลย
ค่ะก็ทุกคนอย่ามาลืมลอยกระทงนะคะที่ไอคอนสยาม มากันเยอะๆนะคะ มาไหมคะ
มาไหม มาไหมฮะไม่แล้วมาวันนี้มาลอยกระทงกับใครครับ ลอยกระทงกับใครอันนี้ไม่สำคัญนะแต่ว่าลอยหัวใจไปกับเบคกี้แล้วนะฮะ
ลอยกับใคร <laughs> มุกเยอะมุกแยะขอบคุณมากๆขอเสียงปรบมือดังๆ
อ่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ให้น้องเบคกี้ด้วยนะคะ
เบคกี้รีเบคก้าครับผม นางนพมาศ 2567 ณ
Thank you very much ขอบคุณนะคะ
ไอคอนสยามแห่งนี้ขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวจะรบกวนน้องเบคกี้ถ่ายภาพ
ถ่ายภาพนะ ถ่ายภาพสักหนึ่งภาพกันนะคะ
กับ กระทงรักโลกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแชร์เลยครับ โอ้โหวันนี้สวยงามมากเลยทุกท่าน
คุณคนเขากินอะไรเข้าไปทำไมเขาสวยขนาดนี้อ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคุณ
นั่นน่ะสินะคะ
เออ นะ ฮะ
Just so beautiful 非常美的
สวยมาก สวยมาก สวยมากจริงๆนะครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นอย่าลืมฝากทุกท่านนะครับเก็บภาพถ่ายรูปแล้วก็วันนี้ฝากแชร์กันเยอะๆเลย
ใช่ 来自国外的粉丝在哪里呀？哦，只有在这边吗？那边没有吗？เสียงสู้กันสุดฤทธิ์ So anyone that come from overseas community, the fan, make some noise.
<laughs> เย้
Really, a lot of you.
ครับ ผม
Oh, thank you. I appreciate your presence today.
เอาละครับ ครับแล้วก็ความพิเศษนะครับของงานวันนี้ยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราจะมีการแสดงทั้งวงดนตรีลูกทุ่งนะหรือว่าจะเป็นคอนเสิร์ตจากคุณนนทนนท์ด้วยนะครับผมก็
โอ้ใช่คุณ
รอเจอกันได้
แฟนคลับเขาน่ารักมากเขารออยู่นั่น
นนท์แฟมอยู่ตรงไหนครับนนท์แฟมอยู่ตรงไหนครับ
แล้วแล้ว
ไม่รีบใช่ไหม อยู่รอนะ อยู่รอเจอน้องนนทนนท์นะครับ
น่ารัก น่ารักทุกครั้งเลย
เผื่อจะมีโอกาสได้ลอยกระทงกับน้องนนท์ด้วยเอ
เอ้ย เขาหยอดขนาดนี้เขาเวลามาน่ากำลังดีเลยนะ
อ ถูกต้องนะครับเอาละ
เออนะเพราะฉะนั้นนะคะ ติดตามกันนะคะ So there are a lot of activities today. One more time, ladies and gentlemen, Becky Rebecca.
เย้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ